กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับแอดมินนนท์เช่นเคย วันนี้เราจะมาทำคลิปเปรียบเทียบระหว่าง เอ็ม ซี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง กับไมค์ราคา เจ็ดพัน ว่ามันแตกต่างกันยังไง อ่ะไม่ไม่ดังเหรอ เดี๋ยวผมขอหันหน้าแป๊บนึงนะ อ่า เป็นไง ชัดขึ้นไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ไมค์ตัวนี้เป็นระบบของ cardioid นะครับ ซึ่งจะรับเสียงเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียว ด้านหลังก็จะเสียงเบามากๆ เดี๋ยวเราจะไปดูความแตกต่างกันครับ ระหว่างไมค์ เจ็ดพัน กับเจ้า เอ็ม ซี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง ไปดูครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันของตัวไมค์ เจ็ดพัน บาท จะมีระบบรับเสียง สี่ แบบ อันแรกเลย Omnidirectional Bidirectional แล้วก็แบบ Shotgun อันสุดท้ายนะครับผมเป็นระบบ Cardioid ซึ่งไมค์ของเรา เอ็ม ซี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง มีระบบ Cardioid เหมือนกันเลย มาดูฟังก์ชันต่อไปกันนะครับ ตัวไมค์ เจ็ดพัน บาท จะมีในส่วนของการปรับ gain ซึ่งไมค์ของเราก็มีเช่นกันนะครับ นี่เห็นไหมอ่า ส่วนต่อไปนะครับในส่วนของการ mute ไมค์ไมค์ เจ็ดพัน บาท จะมีให้ปรับเห็นไหมนี่ แล้วมาดูไมค์ของเรานะครับ ก็จะมีให้ปรับเหมือนกันเลยนะอยู่ตรงนี้ ไมค์ เอ็ม ซี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ของเรามีปรับ Echo ได้นะ แต่ว่าไมค์ราคา เจ็ดพัน บาทไม่มีนะครับ ฟังก์ชันต่อไปการเสียบหูฟังเข้ากับไมค์ไมค์ราคา เจ็ดพัน บาท อยู่ด้านล่างนี้นี่อยู่ตรงนี้ เอ็ม ซี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ของเรามีเสียบรูหูฟังเข้ากับไมค์เช่นกัน ต่อไปครับจะเป็นการปรับเสียงของหูฟังไมค์ราคา เจ็ดพัน บาท มีให้ปรับอยู่ด้านหน้าสามารถปรับได้ แล้วก็ตัว เอ็ม ซี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ไม่มีให้ปรับเสียงของหูฟังนะ ต่อไปนะครับเราจะมา test ระบบ cardioid ของไมค์ เอ็ม ซี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง มาเดี๋ยวลองกันเลย ด้านหน้าครับ ด้านข้าง ด้านหลัง เดี๋ยวเราจะมาลองกับไมค์ราคา เจ็ดพัน บาทนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเส้นเสียงมาอยู่ที่เจ้าตัวนี้แล้ว อ่ะ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง เดี๋ยวเราจะมาลอง test ใช้งานจริงๆในการอัดเสียง เดี๋ยวผมจะทำการร้องเพลงเข้าไปทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากเจ้าตัว เอ็ม ซี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ก่อนเลย
รักก็คือรัก หลงก็คือหลง เธอถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ฉันนั้นเป็นวาฬที่เกย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการ test แล้วก็เรื่องฟังก์ชันต่างๆ เจ้าไมค์ เอ็ม ซี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง กับไมค์ราคา เจ็ดพัน บาท ความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะลองซื้อไปหาซื้อได้ที่ออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น LAZADA SHOPEE เจ บี Online หรือว่าตามหน้าสาขาต่างๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย ใครว่างกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ